ทำไมคนจนยิ่งจน คนรวยยิ่งรวย วิธีการแก้จนที่ดีที่สุดไม่ใช่การประหยัด แต่คือการหารายได้เพิ่ม เพราะการประหยัดมีขีดจำกัด แต่การหารายได้เพิ่มไม่มีขีดจำกัด ถึงแม้ว่าการเพิ่มรายได้อาจจะไม่สามารถทำได้โดยง่าย และทันที แต่ความพยายามในลักษณะนี้ คือตัวตัดสินว่าใครสมควรจะเป็นคนรวย และคนจน ทุกคนต่างก็หวังอยากจะร่ำรวย แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นได้ดังที่หวัง เพราะในความเป็นจริงแล้ว คนจนกลับยิ่งจน ส่วนคนรวยกลับยิ่งรวย เพราะเหตุใด หรือว่าความจนกับความรวยถูกลิขิตมาแล้วทำไมบางคนถึงเป็นเศรษฐี แถมยังร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆหนึ่งเรื่องราวแฝงสติปัญญาไร้ที่สิ้นสุด คนที่ยังไม่ร่ำรวยควรจะเรียนรู้จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เพื่อจะได้พบหนทางสร้างความร่ำรวยจากเรื่องราวของพวกเขา และจดจำแนวคิดของคนรวยให้มากขึ้น ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของตัวเอง และวิเคราะห์ปัญหาเหมือนกับคนรวยเหล่านั้น รวมถึงพยายามมุ่งมั่นไม่ท้อถอย เชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มคนรวย เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่มีเงินก็ต้องลำบากคำกล่าวนี้พูดถึงบทบาทของเงินที่มีต่อชีวิตคนเรา และในอีกแง่หนึ่งก็สะท้อนให้เห็นความปรารถนาอันแรงกล้าของคนเราที่อยากจะเป็นเศรษฐี สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะคนจนกับคนรวยมีแนวคิดในการใช้ชีวิตที่ต่างกัน ยกตัวอย่าง คนรวยไม่เชื่อชะตาฟ้าลิขิต แต่เชื่อว่าตัวเองกำหนดชีวิตได้ พวกเขามุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะร่ำรวยไม่ใช่แค่คิดอยากจะร่ำรวย พวกเขาจะให้ความสำคัญกับโอกาสไม่ใช่ที่อุปสรรค พวกเขาชอบผูกมิตรกับคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่คลุกคลีกับคนที่คิดลบ พวกเขาให้ความสำคัญกับคุณค่าของตัวเองไม่ใช่ค่าจ้างจากการทำงาน พวกเขาจะคำนึงถึงการได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งชนะกับฝ่ายหนึ่งแพ้ พวกเขาให้เงินทำงานไม่ใช่ทำงานเพื่อเงิน ซึ่งแนวคิดเหล่านี้แบ่งแยกคนจนกับคนรวยออกจากกัน และยังเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนจนยิ่งจน และคนรวยก็ยิ่งรวย คนจนจะให้ความสำคัญกับวุฒิการศึกษา แต่คนรวยจะให้ความสำคัญกับประสบการณ์ และทักษะ คนจนต้องการงานที่มั่นคง แต่คนรวยต้องการธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ คนจนเชื่อว่าการเก็บออมจะทำให้มีเงิน แต่คนรวยเชื่อว่าการหาเงินจะได้เร็วกว่าการเก็บออม คนจนชอบพูดว่าซื้อไม่ได้ แต่คนรวยจะคิดหาวิธีซื้อให้ได้ คนจนมักปลอบใจตัวเองว่ารู้จักพอถึงจะมีความสุข แต่คนรวยไม่ปิดบังว่าต้องการแสวงหาเงินทองในสายตาคนจนมีแต่อุปสรรค แต่ในสายตาคนรวยมีโอกาส คนจนจะรับผิดชอบแค่หน้าที่ของตัวเอง แต่คนรวยจะหาโอกาสทำสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากหน้าที่ คนจนจะสนใจรายได้ตรงหน้า แต่คนรวยจะสนใจรายได้ในอนาคต คนจนมองข้ามข่าวสาร แต่คนรวยจะหาโอกาสทางธุรกิจจากข่าวสาร คนจนจะแย่งชิงผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย แต่คนรวยจะสละผลประโยชน์ให้กับคนสำคัญ คนจนจะใช้จ่ายอย่างกำกัดจำเขี่ย แต่คนรวยถึงคราวจ่ายก็ต้องจ่าย ข้อคิดจากหนังสือ ทำไมคนจนยิ่งจน คนรวยยิ่งรวย หนึ่ง คนจนจะเรียนรู้เพื่อหางานทำ จึงเรียนเพื่อให้ได้วุฒิการศึกษาแต่คนรวยจะเรียนรู้ เพื่อให้มีต้นทุนความรู้ และพัฒนาตัวเองเสมอเพื่อเป็นแรงผลักดันในการทำกิจการงาน สอง คนจนจะเรียนตามกระแส ไม่มีเป้าหมายที่จะเรียน แต่คนรวยจะกำหนดเป้าหมายก่อน เพื่อให้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เตรียมพร้อมเพื่อสะสมต้นทุน สาม คนจนออมเงินเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แต่แนวคิดของคนรวย ออมเงินเพื่อนำไปต่อเงินด้วยการลงทุนทำธุรกิจ สร้างเส้นทางที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สี่ คนจนจะมองข้ามความรู้เรื่องการเงิน แต่คนรวยจะปลูกฝังหัวคิดเรื่องการเงินตั้งแต่เล็ก ให้รู้จักคิดเรื่องการเงินในการสร้างทรัพย์สิน เพื่อเป็นหลักประกันความสำเร็จ ห้า คนจนต้องการงานที่มั่นคง แต่เป็นการทำงานให้คนอื่น ส่วนคนรวยจะทำงานให้ตัวเองเพื่อธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ จึงมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มคุณค่า เขาจึงขยันมุ่งมั่น และไม่หยุดพัฒนาตนเอง หก คนจนจะทำงานแค่ในหน้าที่ของตัวเอง ไม่รู้จักการร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือคนอื่นไม่มีทางปลูกฝังความเป็นผู้นำแต่คนรวยจะหาโอกาสทำสิ่งอื่นนอกเหนือจากหน้าที่ เพื่อพัฒนาทักษะทำให้มีความสามารถรอบด้าน เป็นการสะสมต้นทุนเพื่อทำธุรกิจ เจ็ด คนจนไม่เห็นคุณค่าของเวลา ใช้ชีวิตสบายไม่เร่งรีบแต่คนรวยมองว่าเวลามีจำกัด และมีค่าแล้วใช้เวลากับส่วนที่สำคัญ และเกิดประโยชน์ของเรื่องนั้น แปด คนจนมองว่าถ้าทำตามสิ่งที่มีอยู่เดิม ก็จะไม่ผิดพลาดแต่คนรวยมองว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ไม่เดินตามเส้นทางปกติ เป็นการสร้างโอกาสที่จะก้าวหน้า และนำพาความสำเร็จ เก้า คนจนจะหารายได้โดยอาศัยค่าจ้าง จึงมองว่าต้องเลื่อนชั้นไปตำแหน่งสูงเพื่อจะได้ค่าจ้างสูงสูงแต่คนรวยจะหารายได้จากการลงทุนเพื่อให้มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเป็นการเล่นเกมเพิ่มมูลค่าเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงมาเรื่อยๆจนเพิ่มขนาดใหญ่ สิบ คนจนมองว่าความขยันและใช้แรงงานมากขึ้นจะได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น แต่คนรวยมองว่างานใช้สมองถึงจะนำไปสู่เส้นทางความร่ำรวย โดยวิเคราะห์ว่าแนวทางใดเหมาะสมกับตัวเอง และสอดคล้องกับยุคสมัย สอดคล้องกับการพัฒนาไปสู่การสร้างรายได้ สิบเอ็ด คนจนมักทำได้แค่คิดไม่ยอมลงมือทำจริงส่วนคนรวยลงมือทำเพราะมองว่าเป็นหนทางสู่ความร่ำรวย สิบสอง คนจนจะเก็บเงินไว้ในธนาคารเพราะปลอดภัย แต่จะอยู่ไม่นานเพราะในที่สุดก็ต้องนำมาใช้จ่ายแต่คนรวยจะนำไปลงทุน ใช้เงินสร้างเงินเพื่อผลตอบแทนจากการลงทุนโดยเลือกวิธีการลงทุนที่มีประสิทธิภาพโดยยืนหยัดความคิดของตนเอง ไม่ตามกระแส สิบสาม คนจนจะให้ความสำคัญกับวุฒิการศึกษา แต่คนรวยจะให้ความสำคัญกับประสบการณ์ และทักษะ ถ้าอยากเป็นคนรวยต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดควรพัฒนาความสามารถ และเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อการันตีศักยภาพ สิบสี่ คนจนจะใช้จ่ายอย่างประหยัด อดออม และระมัดระวัง เพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คนรวยมองว่าจะต้องเพิ่มรายได้ ด้วยการนำไปลงทุนถึงจะรับประกันทางคุณภาพชีวิต และมีเงินเหลือเฟือไม่ต้องอยู่อย่างขัดสน สิบห้า คนจนยอมจำนนต่อความยากลำบาก และยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค แต่คนรวยจะอดทนกล้าเผชิญกับความยากลำบาก และพยายามหาวิธีการจัดการปัญหา และฝ่าฟันเพื่อก้าวไปข้างหน้า สุดท้ายนี้แนะนำว่าทางแก้จนที่ดีที่สุดก็คือการหารายได้เพิ่มขึ้น ไม่ใช่การออมเพิ่มขึ้น การที่เราประหยัดอย่างมากก็ได้ไม่เท่าไหร่ เราต้องกินต้องใช้อยู่ดี มันมีจำกัด เราสามารถประหยัดได้แค่ประมาณหนึ่ง แต่การหารายได้เพิ่มเติม เราสามารถหารายได้เพิ่มได้ไม่จำกัดเท่าที่ความสามารถเราจะหาได้ แน่นอนว่าการเพิ่มรายได้ไม่ได้ทำง่ายๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงมือทำแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นในทันที ก็เลยทำให้คนจนมากกว่าคนรวย คิดว่าน่าจะเป็นเพราะการที่จะเป็นคนรวยมันต้องเหนื่อยมากกว่าต้องพยายามมากกว่าอาจจะนอนน้อยกว่า ใช้จ่ายต้องประหยัดมากกว่าเวลาว่างน้อยกว่า คิดมากกว่าการไม่ต้องพยายามอะไรมันสบายตอนนี้มากกว่าไปเที่ยวสบายกว่านั่งทำงาน ใช้เงินมันสนุกกว่าการเก็บเงิน